ครับวันนี้ สวัสดีครับ วันนี้มา ต่อแมงเล่นนะครับ
เสียงมันไม่ไต่มันก็ไม่มานะ
นะ ไม่รู้ทำไมครับไป ดูอึ่งแล้ว เรียบร้อยครับหมดค่าน้ำมัน5 วันนี้นะน่าจะประมาณ 5,000 แล้วครับ เราวันนี้ มาต่อแมงนะครับ แมงกีซอน นี่ครับวิธีต่อนะครับ
นี่ก็คอยจะติดลบ
ผ่านเตี้ยนะครับผ่านเหลือกครับ
เดี๋ยว
เข้าแล้วครับหนึ่งตัว
ยังไม่โตเลยเขาแล้วนี่
แก้วนี่ไปต่ออื่นนี่
ฮะ โอ้ยแบตหมดไวเดียว ต่อได้เหมือนกันเนี่ยแต่ว่าเสียงมันแหลม เอาเสียงทุ่ม
เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับคืนนี้ ชมกันต่อนะครับ มาเริ่มมาแล้วนะครับ โอ้ นี่ครับเริ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
ตอนโดดยอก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 ประมาณ
มาเรื่อยๆนะครับ มาอีกแล้ว โอ้ มาครับ โอ้ มาเต็มเลยนะครับ
ที่นาลังครับที่นาลัง
โอ้มาเต็มเลยนะครับกำลังเข้าครับเต็มเลย มาเรื่อยๆนะครับ มาเรื่อยๆนะครับ เทียนนั่งกันสองคนนะครับ นั่งลุ้นเลยครับ ตายห่าหมดนะครับแบบนี้ ไม่เหลือไม่เหลือ มาดูผลงานนะครับ ได้อยู่ครับ 3-4 โล พันเตี้ยครับ
ไม่ <laughs> เอาไปลงอีกแล้ว เดี๋ยววันที่มาต่อหลายวันแล้ว พอมันจะมาก็ลมแรงถึง